สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลังความรู้ บทเรียนช่วยสอนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของเรา วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับระบบบทเรียนช่วยสอน แพลตฟอร์มการเรียนการสอนออนไลน์ ที่จะช่วยให้การจัดการชั้นเรียนของคุณง่ายกว่าที่เคยค่ะ บทเรียนช่วยสอนนี้ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นเครื่องมือคู่ใจของผู้สอนยุคใหม่ ช่วยให้คุณสามารถสร้าง จัดการ และนำเสนอเนื้อหาการเรียนการสอนได้ครบจบในที่เดียว ไม่ว่าจะสร้างบทเรียน ทำข้อสอบ หรือสื่อสารกับผู้เรียนก็ทำได้หมดเลยค่ะ แล้วบทเรียนช่วยสอนนี้จะช่วยให้งานของคุณง่ายขึ้นได้ยังไงบ้าง มาดู 3 ข้อเด่นๆ กันเลยนะคะ ข้อ 1 จัดการทุกอย่างได้ในที่เดียว ไม่ต้องสลับไปมาหลายแพลตฟอร์ม สร้างบทเรียน ข้อสอบ ให้คะแนน และประกาศข้อมูลสำคัญ ทุกอย่างรวมอยู่ในแพลตฟอร์มการเรียนการสอนออนไลน์นี้แล้วค่ะ ข้อ 2 ติดตามความก้าวหน้าของผู้เรียนได้ ระบบจะช่วยให้คุณเห็นเลยว่า ใครทำกิจกรรมอะไรไปแล้ว เข้าใจเรื่องไหนบ้าง หรือจุดไหนที่ควรเสริม ข้อ 3 สื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพ สร้างกลุ่มพูดคุย ส่งประกาศ หรือจะส่งข้อความหาผู้เรียนโดยตรงก็ทำได้เลยค่ะ ต่อไปเราจะพาไปรู้จักเมนูหลักในบทเรียนช่วยสอนกันนะคะ หน้าแรก เมื่อเข้าสู่ระบบจะเห็นภาพรวมของรายวิชา และกิจกรรมล่าสุด รายวิชาของฉัน เข้าดูรายละเอียดรายวิชาที่สร้างไว้ ทั้งเนื้อหา บทเรียน แบบทดสอบ การเก็บคะแนนประเมินผล และรายชื่อผู้ลงทะเบียนเรียน ในแต่ละเมนู คุณจะสามารถแสดงรายละเอียดรายวิชา สร้างกลุ่มผู้ลงทะเบียนเรียน สร้างบทเรียนและเนื้อหา สร้างข้อสอบและแบบสอบถาม รวมทั้งสร้างประกาศจากรายวิชา จัดการผู้ลงทะเบียนเรียน ระบบยังสามารถเก็บคะแนนจากบทเรียนและแบบทดสอบได้เองด้วย ที่สำคัญ คุณสามารถเพิ่มหรือลดผู้มีสิทธิ์จัดการรายวิชาได้อีกด้วยค่ะ เห็นไหมคะว่า บทเรียนช่วยสอนนี้ใช้งานง่ายและทรงพลังจริง ๆ และนี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นค่ะ